ว่าพวกฟาร์มมีไงเขามัน
โอ้ยคุย ใหญ่หักงามครับเนี่ยตัวนี้ ซื้อยังครับตัวนี้
นะ
ซื้อยัง บุ้มบ้า
ที่ อันนี้บ่
ครับ
ที่เงิน
เงิน
เงิน
<laughs> เหมือน มันเหมือน
ว้ายมัน
มันเหมือน
ออก
ข่าวครับ
ไป ไปท้องหน้าไปมันแล่นแต่แล้วว่าไปได้ฉีดน้ำให้มัน
โอ้ แหงยกแหงงามไหมตัวนี้ไหม
ลูกมันแล้วสีงามคักปอนปอน
เอาเขามันเกิดอะไรลูก เขาเกิดอะไรไหม ลูกไหม
ปอนปอนมันงามปอนงาม
เรื่องครับโอ้ ควายงามครับ ควายงามเพื่อนพุ่นนะ งามคัก ควายดาราเนาะ
เพราะว่าในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับว่าตัวนี้แล้ว
แม่นวะ โอ้
เขาเนี่ยประกวดว่าประกวดข้ามไล่หมด
โอ้
ว่าตัวนี้ละ
คักคักคักงามควายงามกาฬสินธุ์เนาะอยู่อำเภอ อันนี้อำเภอเองครับอำเภอเป็นคำม่วงกันบ่
ม่วง
เป็นอำเภอคำม่วงรอยต่อฮะ นี่ไหม เจ้าเงิน เจ้าเงินวะพ่อเจ้าเงินนั่นวะ
แม่เงินอีเงิน
อ๋อแม่เงิน
อีเงินอีทอง
อ๋อเงินทองเนาะ เจ้าเงินเจ้าทองนี่แหละ
ยอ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 
เจ้าเงินเจ้าทอง เจ้าเงินเจ้าทอง นี่เจ้าทองเนาะ อู้เจ้าทองก็งามมึงเนี่ย อันนี้2 ปีเนาะครับเนี่ย2 ปี2 ปีพอดีบ่หรือ2 ปีกว่า
2 ปี1 เดือน
2 ปี 1 เดือน ว่าก็ใหญ่เถอะเนาะ เจ้าทองครับเจ้าทอง2 ปี2 ปี ไงครับ งามครับ2 ปีครับตัวนี้2 ปี นี่เจ้าทอง เจ้าทอง เนี่ยงามงามแห้ง งามแห้ง ยกก็ดี งามผมขออนุญาตถ่ายคลิปไว้นะครับ <laughs> ขอถ่ายคลิปหน่อย งามไหม งาม น้ำกระแดงคือบ่ดัง
กระแรงว่ามีอันนั้นมัน
อ๋อบ่
แม่นเพิ่นใส่อันซื้อมันขึ้นนะคะว่ามันเสื่องคือ
จักปีครับมันขึ้นนี่
ว่าซื้อนี่มันถ้าได้
2 ปีกว่ามันขึ้นวะ
2 ปี2 ปีมันก็
ขึ้นเลยปะ ใครมีกล้วยเถิกเนี่ย
มันว่าให้มันแซงซื้อมันยังน้อยปกติเขาให้มัน 3 ปีมันจะสวยงาม
โอ้ แม่นวะ
แต่ว่าแม่
ก็ทำนี่จอยเนาะคันมีลูกเหรอ
ว่ามันเขาว่ามันบ่ใหญ่มันบ่สูง
มันบ่ โอ้มันลั่ง
แม่มัน2 ปี2 ปี 5 เดือนมันเลยลักไปเสื่อมมันได้เลยลูกตัวนี้
อืม